สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ธันพาเพื่อนๆออกมาข้างนอกแล้วคลิปอาจจะดูแตกต่างไปเนอะก็ไม่ได้เปิดผิดคลิปนะครับเปิดถูกแล้วนะครับวันนี้ธันพาเพื่อนๆมาที่นี่เลย Bangkok Physiotherapy Center ครับซึ่ง Bangkok Physiotherapy Center หรือ BPC เนี่ยเขาเป็นคลินิกเกี่ยวกับกายภาพบำบัดเนอะซึ่งก็มีนวัตกรรมมากมายที่ดูแลเรื่องของสุขภาพนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนวัตกรรมเรื่องพวกนี้มันไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นคนอายุเยอะเท่านั้นนะครับเพราะว่าในยุคสมัยใหม่เนี่ยคนเราเนี่ยมีการใช้ชีวิตหน้าคอมพิวเตอร์มากขึ้นอย่างตัวท่านเองเนี่ยทำงานออฟฟิศดูแลเพจทำหน้าคอมดูเรื่องของการลงทุนบางครั้งไปเป็นวิทยากรต้องต้องยืนนานๆเนี่ยมันก็มีการยืนที่ผิดท่าหรือว่านั่งแล้วปวดหลังเป็นต้นอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ธันพาเพื่อนๆทุกคนมาลงทุนกับสุขภาพกันที่นี่เลยครับ BPC เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงชั้นสองแล้วก็คือที่ BPC เนี่ยสะอาดมากๆแล้วข้างในก็ดูมีห้องสำหรับทำกายภาพอะไรมากมายเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปใช้บริการกันและดูว่ามันจะดีไม่ดียังไงเดี๋ยวท่านจะมาบอกนะครับ พอเข้ามาถึงเนี่ยเราก็ต้องมากรอกเอกสารว่าเราชื่ออะไรโรคประจำตัวอะไรมีอาการปวดตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็อีกใบเนี่ยเห็นพี่เขาแจ้งว่าเป็นใบยินยอมยินยอมให้ว่าเออและรับการทำกายภาพบำบัดซึ่งเราแซวพี่เขาแล้วว่าอันตรายขนาดนี้เลยพี่เขาบอกไม่อันตรายไม่อันตรายแกว่ามันเป็นทางกฎหมายที่เราต้องเซ็นยินยอมนะครับว่าให้เรารักเขารักษาเราได้เดี๋ยวท่านขออนุญาตไปกรอกข้อมูลก่อนแล้วกันนะครับ ระหว่างที่เรากรอกเอกสารนะครับพอเรากรอกเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ท่านก็ต้องรอทางคุณหมอแล้วเดี๋ยวคุณหมอเขาจะออกมารับแล้วก็พาเราไปตรวจอาการเบื้องต้นแล้วก็ดูว่าท่านเป็นอะไรปวดหลังตรงไหนปวดคอตรงไหนแล้วเดี๋ยวเราก็ทำการทรีทเมนต์กันนะครับซึ่งบรรยากาศเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าแบบเงียบมากสงบมากแล้วก็แบบเหมือนสปาดีๆเลยบรรยากาศดีมากๆจนเราไม่กล้าเสียงดังเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันข้างในตอนที่ท่านเข้าไปรักษาแล้วละกันนะครับ ทางคุณหมอเนี่ยเขาได้มีการตรวจดูสภาพร่างกายท่านแล้วว่ามีอาการติดขัดที่กล้ามเนื้อตรงไหนหรืออะไรไงซึ่งมันก็ผลเป็นไปตามที่คาดนะครับก็คือว่าถ้ามีอาการปวดหลังก็จะมีกล้ามเนื้อส่วนช่วงหลังกับช่วงคอที่น่าจะเป็นเพราะการนั่งทำงานเยอะเกินไปที่คุณหมอเขาค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันตึงแล้วมันก็เลยทำให้ถ้าอนาคตยาวๆเนี่ยมันจะมีปัญหาซึ่งเราก็จะมีวิธีการรักษาคือประคบแผ่นร้อนแล้วก็ใช้พวกตัวเหมือนตัวอัลตราซาวด์ครับเข้าไปนวดกล้ามเนื้อด้านในโดยที่ไม่ต้องใช้แรงกดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วหลังจากนั้นคุณหมอเขาก็จะทำการคลายกล้ามเนื้อให้ และก็จะสอนว่าต้องออกกำลังกายยังไงให้ตัวเราเป็นแบบเหมือนออกแบบการออกกำลังกายเฉพาะของเรา เพื่อให้เราไม่ต้องมีปัญหาในต่อไปในอนาคต ซึ่งธันโอเคมากๆเลย เพราะว่าการรักษาที่เนี่ยครับคือมันไม่เหมือนว่าคุณปวดมาแล้วก็เอายาไปแล้วก็หาย แล้วพอคุณปวดคุณก็กลับมาใหม่ แต่คือแนวทางการรักษาของคุณหมอก็คือว่าโอเค เราจะรักษาการปวดเบื้องต้นให้ และเราจะสอนว่าคุณจะต้องทำยังไง เพื่อให้คุณไม่ต้องกลับมาปวดอีกเนี่ยอันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ ก็หลังจากที่ทำมาแล้วเนี่ยธันพูดตรงๆว่าธันรู้สึกดีมากๆ คือตอนที่มีการรักษาเนี่ยเราก็จะยังไม่ค่อยรู้อะไรนะฮะแต่ว่าพอรักษามาแล้วเรารู้สึกได้แล้วว่าเออเราตึงน้อยลง เราปวดตรงช่วงคอช่วงหลังน้อยลง แล้วก็การก้มการยืดอะไรหลายๆท่าเนี่ยเราทำได้มากขึ้นอะไรเงี้ยฮะซึ่งทางคุณหมอเนี่ยเขาก็แนะนำท่ากายบริหารให้ แล้วก็เขาก็มีไลน์ที่จะคอยบอกเราอีก สองสาม วันเขาจะสรุปอาการทั้งหมดของเรา แล้วก็สรุปว่าเราต้องออกกำลังกายท่าไหนเวลาไหนกี่วินาทีกี่นาทีอะไรเงี้ยฮะซึ่งดีมากๆเลยธันรู้สึกว่าเออมันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของธันเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติเราก็ไปร้านนวดปกติใช่ไหมบางคนกดแรงเราก็เจ็บ หรือบางคนก็อาจจะแบบทำให้เราไม่หายไปเลย หรือบางคนก็นวดแล้วดีแล้วแต่อะไรเงี้ยแต่ที่เนี้ยธันรู้สึกได้เลยว่าธันรู้สึกเหมือนได้รับการรักษาจริง ๆ คือทำให้เรารู้สึกว่าเออตัวเราเบานั่งได้ตรงขึ้นแล้วแบบปวดหลังน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งธันก็แนะนำว่าสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีอาการปวด หรือมีอาการที่เริ่มสงสัยว่าตัวเองอาจจะตึงตรงนั้นตึงตรงนี้เป็นออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่า ให้เข้ามาเช็คกับที่นี่ดูแล้วกันว่าตัวเองมีอาการอะไรที่ต้องรักษาหรือเปล่านะครับ เผื่อว่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนธันแล้วก็รู้สึกดีว่าเออเราได้ทำให้ตัวเองสุขภาพดีขึ้นอะไรเงี้ยฮะส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะลองมาใช้บริการที่นี่ก็ธันขึ้นรายละเอียดไว้ให้แล้วด้านล่างเนอะของ Bangkok Physiotherapy Center นะครับ หรือว่าเดี๋ยวธันจะใส่รายละเอียดลงใน description ด้วยก็แนะนำว่าให้โทรเข้ามาสอบถามก่อน สอบถามว่าการรักษาเป็นยังไง หรือว่าการจองคิวว่าจะมาวันไหนเวลาไหนนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามที่นี่ได้เลย เดี๋ยวธันขึ้นรายละเอียดไว้ให้ข้างล่างเลยครับ อย่าลืมนะครับว่าเราลงทุนกับชีวิตเนี่ยเราก็อย่าลืมลงทุนกับสุขภาพด้วยเหมือนกัน ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข และก็สนุกมากๆนะครับกับการลงทุนสวัสดีครับ